จุดเริ่มต้นของวัดเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์ สองร้อย ปี รัชกาลที่ สี่ นั้น ได้เริ่มต้นมาจากผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาท่านหนึ่ง นามว่านางชะแล่มเครือคล้าย ได้ถวายที่ดินจำนวน เก้า ไร่ ซึ่งที่ดินผืนนั้นตั้งอยู่ที่หมู่สาม แขวงขุมทอง เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร และได้ถวายให้กับพระธรรมเจติยาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยจุดประสงค์เพื่อทำการสร้างวัดขึ้นแต่เนื่องด้วยในตอนนั้น วัดยังอยู่ห่างไกลจากความเจริญ การคมนาคมและการขนส่งวัสดุเพื่อเข้าไปทำการก่อสร้างยังตัววัดนั้นยังลำบากยิ่ง เนื่องจากต้องใช้ทางน้ำเป็นหลัก โดยอาศัยคลองหลวงแพ่ง ซึ่งอยู่ติดกับที่ดินด้านหนึ่งของวัด จึงทำให้การก่อสร้างในช่วงแรกเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยในเบื้องต้นนั้นจึงได้เปิดเป็นสำนักสงฆ์และได้สร้างกุฏิที่พักสงฆ์จำนวนห้าหลังเป็นการชั่วคราวขึ้นมาก่อน และได้นิมนต์พระเพื่อไปอยู่จำพรรษาแต่ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของพระธรรมเจติยาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุ ที่จะสร้างพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นวัดให้สำเร็จจงได้ เพื่อให้ตรงกับจุดประสงค์ของนางชะแล่มเครือคล้าย ที่มอบที่ดินผืนนั้นให้เพื่อสร้างวัด อีกทั้งพระธรรมเจติยาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุยังได้ทรงเล็งเห็นว่าพื้นที่ผืนนี้ต่อไปในภายภาคหน้าจะมีความเจริญเข้าถึงจึงได้ตัดสินใจซื้อที่ดินเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งในนามของมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อสร้างสาธารณูประโยชน์แก่ชุมชนในภายภาคหน้าอาทิเช่นโรงเรียนอนามัยศูนย์การเรียนรู้การศึกษาทางพระพุทธศาสนา และอื่นๆอีกมากมายตามที่เขตพื้นที่จะอำนวยแทนที่จะสร้างวัดไว้เพียงอย่างเดียว โดยอุปสรรคที่ผ่านมาที่ทำให้การก่อสร้างวัดแห่งนี้ล่าช้าเนื่องจากสถานที่ตั้งวัดติดกับคลองหลวงแพ่งสุดเขตกรุงเทพมหานคร การจะเดินทางเข้าไปยังวัดแห่งนี้จะต้องผ่านสะพานชั่วคราวและถนนภายในหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ดินของเอกชน มีความคับแคบไม่สามารถเคลื่อนย้ายวัสดุก่อสร้างหรือเครื่องจักรใหญ่ได้ จึงจำเป็นจะต้องสร้างสะพานข้ามคลองยังคลองลำตาจัน จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการประสานงานการก่อสร้างขึ้นมาหนึ่งชุด โดยมีพระธรรมเจติยาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุเป็นองค์ประธานแล้วได้แต่งตั้งพระครูปลัดกมลทิตคุโนมาเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาส โดยโครงการแรกที่ได้ดำริคือโครงการสะพานบุญหรืออีกในนามหนึ่งเรียกว่าโครงการสะพานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สี่ สาเหตุที่ต้องสร้างสะพานก่อนเนื่องมาจากว่า พระธรรมเจติยาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุท่านได้ทรงเล็งเห็นว่าพื้นที่ฝั่งด้านหนึ่งของวัดได้ติดกับคลองหลวงแพ่งซึ่งฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นฝั่งลาดกระบัง ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นคลองลำตาจันซึ่งฝั่งตรงกันข้ามนั้นเมื่อข้ามไปจะเป็นฝั่งกรุงเทพมหานคร และติดกับถนนใหญ่คือถนนขุมทองลำต้อยติ่ง ด้วยสาเหตุนี้เองท่านจึงเล็งเห็นว่าควรจะทำสะพานข้ามที่ฝั่งคลองลำตาจัน เนื่องจากว่าจะทำให้การขนส่งวัสดุเข้ามาจากตัวเมืองจะทำได้ง่ายกว่าทางฝั่งคลองหลวงแพ่งจึงตัดสินใจทำสะพานข้ามที่ฝั่งคลองลำตาจัน แต่ปัญหาก็ยังติดอยู่ที่ว่าที่ดินของวัดนั้นยังไปไม่ถึงตัวคลองลำตาจัน จึงได้ขอรับบริจาคที่ดินเพื่อทำถนนตัดเข้าไปยังวัด ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ได้ดำเนินการพร้อมกันในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับความอนุเคราะห์จากกองพลพัฒนาที่หนึ่ง กองพันทหารช่างที่ห้าสิบสอง กรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งเงินที่ใช้ในการก่อสร้างสะพานแห่งนี้ ได้รับบริจาคจากประชาชนทั่วไป ในเทศกาลต่างๆ เช่น วันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชา รวมทั้งจากการทอดกฐินผ้าป่า และผู้บริจาคในวันคล้ายวันเกิดของพระครูปลัดกมล ฐิตคุโน ซึ่งท่านได้อาศัยเหตุการณ์ดังกล่าว เพื่อรวบรวมปัจจัยจากญาติมิตร และผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ร่วมกันบริจาค ซึ่งขณะนี้สะพานได้ก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จ เหลือเพียงเก็บงานเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนการสร้างถนนเข้าไปยังตัววัดอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยเริ่มจากถนนขุมทองลำต้อยติ่งเข้าไปยังสะพาน และต่อจากสะพานเข้าไปยังตัววัด ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานทหารดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น และคาดว่าเมื่อมีสะพานและถนนเรียบร้อยแล้ว จะทำให้การก่อสร้างวัดนั้นสะดวกยิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์ตามมา สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้คือ ประการที่หนึ่ง เมื่อทำโครงการสะพานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สี่และถนนชั่วคราวแล้วเสร็จนั้น รถที่ขนส่งอุปกรณ์ก่อสร้างและเครื่องจักรกลใหญ่ต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการก่อสร้าง จะไม่ต้องวิ่งผ่านตัวชุมชน ซึ่งจะทำให้เกิดมลพิษทางเสียงและอากาศ จนอาจทำให้ก่อเกิดความไม่พอใจจากราษฎรในเขตชุมชนโดยรอบ ประการที่สอง เมื่อทำโครงการสะพานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สี่และถนนชั่วคราวแล้วเสร็จนั้น ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นจะได้ใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรเข้าสู่ตัวเมือง ประการที่สาม เพื่อสะดวกต่อการเดินทางของญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการเข้ามาทำบุญที่วัด และรองรับโครงการอื่นๆในภายภาคหน้าตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น และในกาลต่อมา วัดพระศรีมหาธาตุและคณะกรรมการบริหารวัด ต้องการสร้างวัดขึ้นมาสักวัดหนึ่งในเขตกรุงเทพมหานคร เพื่อยกเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์ สองร้อย ปี แห่งวันบรมราชสมภพ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โดยที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สถาปนาคณะธรรมยุตขึ้นมา ทางวัดพระศรีมหาธาตุและคณะกรรมการบริหารวัดได้เล็งเห็นว่าวัดคลองหลวงแพ่งนั้น มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เสนอเรื่องต่อมหาเถรสมาคม และได้ขอเสนอเปลี่ยนชื่อวัดจากเดิมคือ วัดคลองหลวงแพ่ง เป็นชื่อวัดเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์ สองร้อย ปี รัชกาลที่สี่ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์แห่งวันพระบรมราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ วัดเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ คณะกรรมการบริหารวัดพระศรีมหาธาตุได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้น และขออนุมัติต่อกรรมการมหาเถรสมาคม เพื่อสร้างเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์ สองร้อย ปี แห่งวันพระบรมราชสมภพ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โดยวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างวัดแห่งนี้นั้น คือ เพื่อสร้างวัดอันเป็นศาสนสถานที่ทรงคุณค่าถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวาระครบรอบ สองร้อย ปี วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์เนื่องในวาระครบรอบ สองร้อย ปี วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และเพื่อประกาศเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ปรากฏทั่วไป เพื่อสนองพระมหาคุณูปกรณ์อันเป็นส่วนกตัญญูกตเวทิตาธรรม แด่พระบรมบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งได้ทรงสถาปนาคณะธรรมยุตขึ้น และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ปัจจุบันทางวัดได้ทำการก่อสร้างโครงการสะพานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สี่แล้วเสร็จลุล่วงไปด้วยดี และขณะนี้ทางวัดได้จัดทำโครงการสร้างถนนลูกรังเข้าสู่ตัววัด โดยใช้เส้นทางเดียวกันกับถนนชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีการปรับภูมิทัศน์ทั้งสองข้างทางไปจนถึงตัววัด และได้มีการจัดสร้างถาวรวัตถุต่างๆ อย่างไรก็ตามการสร้างวัดแห่งนี้ยังต้องใช้งบประมาณอีกเป็นจำนวนมากท่านพระครูปลัดกมลจึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครและเขตทั่วไป ได้ช่วยกันร่วมบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ให้เป็นอนุสรณ์แห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และที่สำคัญให้เป็นที่รองรับประชาชนที่อยู่ในบริเวณแขวงขุมทองเขตลาดกระบังให้ได้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลและศาสนกิจอื่นๆในโอกาสต่อไป จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนได้ที่